ก็สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผมกับผมนะครับในช่อง เกษตรไม่รอเกษียณครับผมก็พบกับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุดครับผมวันหยุดผมก็วันนี้ อยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนครับอยู่ที่สวนก็มีโอกาสมาทำคลิปวิดีโอเพื่อแชร์ประสบการณ์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการทำเกษตร กับพี่ๆอีกหนึ่งคลิปครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ ผมอยู่ที่สวน เกษตรหัวใจสิงห์นะครับก็เป็นสวนเล็กๆของผมเองนี่แหละครับผมก็มีเนื้อที่ประมาณยี่สิบกว่าไร่นะครับก็ ส่วนมากก็ผมกับภรรยาและลูกนะครับก็จะทำสวนที่เนี่ยครับเนื้อที่ยี่สิบกว่าไร่แต่ผมมีสโลแกนนะครับผมทำกันเองนะครับกับภรรยาและลูกไม่จ้างใครในพื้นที่ยี่สิบกว่าไร่ ก็ปลูกหลายอย่างนะครับผมปลูกหลายอย่าง ก็วันนี้นะเราจะมาพูดกันเรื่องทุเรียนนะทุเรียนนะครับผมแต่ว่าก็เรามาบอกให้พี่ๆฟังก่อนว่า ในสวนแห่งเนี้ย <coughs> ขออนุญาตครับ ผมปลูกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวนะครับผมมะพร้าวน้ำหอมนะครับผมก็มาปลูกไว้สี่ร้อยกว่าต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเงาะนะครับอ่าส้มโอ นะครับหรือว่าลิ้นจีนะครับกล้วยสายพันธุ์ต่างๆ อะโวคาโด และหลายๆอย่างนะครับคืออะไรก็ช่างที่ผมไปตลาดหรือไปเจอที่ไหนนะครับว่ามันเป็นผลไม้ผมก็มีความคิดกับภรรยาว่าอยากลองเอามาปลูกที่สวนเราลองดูครับเผื่ออันไหนจะ ปลูกแล้วได้ผลผลิตอันไหนปลูกแล้วไปต่อได้นะครับผมก็เกือบห้าปีแล้วครับที่ผมเริ่มรวบรวมมาปลูกนะครับ ในสวนแห่งนี้นะครับบางอย่างก็ได้ผลบางอย่างก็ไม่ได้ผลแต่ก็มีหลายอย่างนะครับที่ได้ผล <coughs> ขออนุญาตครับ ก็ลืมลืมบอกไปว่าผมอยู่ในพื้นที่อีสานตอนบนนะครับผมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับอยู่ที่อำเภอนายูงนะครับเป็นอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งของอุดรธานีนะครับ แล้วก็พืชตัวหนึ่งที่ผมนำมาปลูกนะครับ เป็นพืชที่หลายๆท่านอยากจะปลูกแต่ก็เป็นพืชปราบเซียนนะครับก็คือทุเรียนนะครับผมทุเรียนทุเรียนก็เป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับที่ผมนำมาปลูกอยู่ที่นี่นะครับกับภรรยานะครับเพราะว่าภรรยาชอบ เป็นคนชอบทานทุเรียนนะครับผมก็ทานนะครับแต่ว่าก็เลยมีความคิดว่าอยากจะลองปลูกดูบ้างนะครับก็ได้ยินว่า อ่าหลายๆท่านนำมาปลูกแล้วก็ตายบ้างไม่โตบ้างบางท่านก็ประสบผลสำเร็จบ้างนะครับวันนี้เลยจะมาพูดกับพี่ๆในเรื่องของทุเรียนนะครับผมผมก็ <coughs> อย่างที่พี่ๆเห็นเนาะ ผมปลูกร้อยต้นนะครับลองทดลองปลูกร้อยต้นตอนนี้ก็ผ่านมาสี่ปีกว่าๆแล้วครับเกือบห้าปีละก็ก็ถ้าไล่ดูจริงๆก็เกือบจะห้าปีแล้วแหละผมปลูกแต่ต้นเล็กๆนะครับผมไม่ได้ปลูกต้นใหญ่นะครับปลูกต้นเล็กๆตอนนี้เกือบห้าปีนะครับก็เลยมีประสบการณ์นะครับเพื่อจะได้มาถ่ายทอดให้กับพี่ๆนะครับคนที่มีความคิดจะเริ่มปลูกทุเรียนนะครับว่าจะปลูกยังไงจะทำยังไงให้โตจะทำยังไงจะได้ทานทุเรียนฝีมือตัวเองหรือหรือท่านใดอยากทำเป็นทุเรียนในเชิงธุรกิจทำเป็นสวนแบบเชิงพาณิชย์ประมาณนี้เราก็จะมาพูดกันเรื่องในใน อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดกันเรื่องทุเรียนนะครับปลูกยังไงให้รอดให้โตนะครับก็อย่างด้านหลังผมนี้ก็ นะแพนกล้องดูนะครับก็ อายุก็ เกือบห้าปีแล้วครับผมก็ทั้งหมดเนี่ย ปลูกปลูกกันเองนะครับอ่ะขยับกล้องปลูกกันเองกับภรรยานะครับสองท่านนะครับผมก็มีตายบ้างนะครับไม่ใช่ไม่ตายวันนี้ผมเลยจะเอาประสบการณ์ปลูกยังไงที่ผมปลูกแล้วมันตายนะครับมาเล่าให้พี่ๆฟัง พี่พี่จะได้ไม่ทำแบบผมนะครับในส่วนไหนปลูกแล้วมันโตเจริญเติบโตผมก็จะจดบันทึกไว้นะครับวันนี้ก็จะมาถ่ายทอดกันในเรื่องของทุเรียนปลูกยังไงให้รอดมือใหม่ในอีสานตอนบนครับผม ครับผมก็กลับมาต่อกันนะครับก็มารู้จักทุเรียนกันนะครับ หลายๆท่านพี่ๆรู้จักกันดีทุเรียนนะครับลูกกลมๆหนามๆนะครับแต่ว่าคำว่าทุเรียนนั้น เรียนไม่จบจริงๆครับผมก็ เบื้องต้นนะครับก่อนที่เราจะปลูกทุเรียนนะครับเราต้องรู้จักทุเรียนกันก่อน ทุเรียนนะครับเป็นพืชที่ ค่อนข้างจะบอบบางเซนซิทีฟกับสิ่งรอบข้างนะครับผมหลายๆอย่างไม่ว่าจะจะเป็นต่อปุ๋ยต่อดินฟ้าอากาศนะครับผมปลูกง่ายตายง่ายเช่นกันครับผมฉะนั้นนะครับก็มันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่คนที่จะเริ่มปลูกทุเรียนนะครับต้องมาศึกษาก่อนนะครับก่อนที่จะลงปลูกทุเรียนนะครับผมก็เบื้องต้นเลยนะครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะปลูกทุเรียนเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราพร้อมไหมนะครับเราพร้อมไหมคือ หนึ่งนะครับว่าเราพร้อมที่จะปลูกทุเรียนไหมก็อย่างที่ผมบอกนะครับทุเรียนเป็นพืชที่เอาใจยากนะครับผมต้องดูแลเป็นพิเศษถ้าจะคิดว่าเราปลูกทุเรียนเหมือนปลูกต้นมะม่วงต้นมะขามต้นขนุนปลูกไว้แล้วก็รดน้ำบ้างสองอาทิตย์มา มารดมั่งหรือปล่อยไว้มั่ง ฟ้าฝนดูแลมั่งนะครับ พี่คิดผิดครับเพราะว่าทุเรียนนะครับไม่ให้น้ำ อ่าดินเขาแห้งสักพักเดี๋ยวใบเขาก็ร่วงนะครับผมเดี๋ยวก็ตายหรือใบร่วงพี่มาเติมน้ำใหม่นะครับแตกยอดใหม่ดูแลไม่ดีเดี๋ยวก็ตายนะครับผมก็ฉะนั้นเราก็ต้องมารู้จักกับทุเรียนก่อนนะครับว่าเราจะเริ่มต้นปลูกยังไงครับผมอันดับที่หนึ่งนะครับเราก็มาดูพื้นที่ที่เราอยู่นะครับพื้นที่เราจะปลูกทุเรียนนะครับมาดูว่า <coughs> พื้นที่ของเรานะครับเป็น พื้นที่ราบหรือพื้นที่ชุ่มน้ำหรือพื้นที่ภูเขานะครับเพราะว่าการปลูกทุเรียนแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับเราอาจจะได้ยินปลูกทุเรียนพื้นที่หลักอยู่ทางจันทบุรีนะครับอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับผมหรืออยู่ทางใต้นะครับหรือจะเป็นทางที่ดินทางทุเรียนภูเขาไฟทางศรีสะเกษนะครับซึ่งต่างพื้นที่ต่างการดูแลนะครับ เบื้องต้นปลูกคล้ายกันแต่การดูแลก็จะแยกย่อยออกมานะครับผมอย่างผมเนี่ยปลูกโซนอีสานนะครับผมบางครั้งผมก็ดูคลิปจากพี่ๆตอนปลูกใหม่ๆนะครับผมก็ดูจากของทางจันทบุรีมั่งจากทาง อีสานเออจากทางศรีสะเกษบ้างนะครับแต่หลายๆอย่างนะครับคือด้วยอย่างอากาศเราไม่เหมือนกันนะครับอย่างอีสานเนี้ยเวลาร้อนร้อนสุดๆนะครับเวลาหนาวหนาวซะอุณหภูมิต่ำกว่าบางครั้งนะครับอุณหภูมิต่ำเกือบ เกือบแปดองศาเก้าองศาอย่างเงี้ยครับผมหรือบางครั้งสิบองศาทำให้ทุเรียนภาคอีสานอ่ะ ที่ที่ที่ตายอ่ะปราบเซียนนะครับส่วนมากโดนเพราะอากาศหนาวเป็นส่วนใหญ่นะครับผมฉะนั้นนะครับการเราจะปลูกทุเรียนนะครับเราต้องดูพื้นที่เราด้วยนะครับเราจะอิงทางภาคใต้ซึ่งมีฝนตกชุกตลอดปีนะครับเราจะดูตรงนั้นตลอดดูการปลูกคือดูได้ในบางส่วนแต่เราต้องนำกลับมาประยุกต์ในพื้นที่ของเรานะครับผม อย่างของเรานะครับอย่างของผมนะครับภาคอีสานนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของเวลาแล้งก็แล้งจัดนะครับเวลาฝนตกก็ตกและก็เวลาที่หนาวหนาวจัดเช่นกันมันอย่างปีที่แล้วนะครับอุณหภูมิต่ำกว่าสิบองศาอยู่ที่เก้าองศาสิบองศาต่อเนื่องกันเกือบ เกือบ สี่ห้า วันนะครับทำให้มีผลต่อทุเรียนว่าทุเรียนเขาอะเมื่อโดนหนาวมากๆนะครับผมเขาก็หยุดการเจริญเติบโตแล้วก็ถ้าเกิดว่า อ่าไม่ดูแลดีๆนะครับอากาศหนาวจัดนะครับทำให้เชื้อราเข้าโจมตีแล้วก็ร่วงได้นะครับผม <coughs> ฉะนั้น ต้องมาดูในเรื่องพื้นที่ทำความเข้าใจเรื่องพื้นที่กันก่อนนะครับต่อจากนั้นนะครับมาดูว่าพื้นที่เราจะปลูกเขาเป็นที่ลุ่มที่ดอนหรือที่ชุ่มน้ำ คือบางท่านไปดูนะครับว่าเห็นบางบางที่เขาพูนโคโคกอ่ะเขาทำโคกสวยงามเราจะปลูกทุเรียนมั่งแต่เราก็จะทำโคกมันเขาลืมดูไปว่าพื้นที่เราจะปลูกเนี้ย เผื่อเราอยู่เขา ปกติเขาก็คายน้ำหรือน้ำไม่ค่อยไม่ค่อยดีอยู่แล้วยิ่งไปทำโคกอีกนะครับทำให้การระบายน้ำเขาเร็วนะครับผมทำให้ทุเรียนเรานะครับยิ่งแห้งเร็ว ก็คือถ้าเป็นเขานะครับถ้าเป็นเขาอยู่แล้วก็ถ้าเป็นอีสานถ้าเป็นผมนะผมก็จะไม่นิยมพูนโคกขึ้นสูงอาจจะพูนพูนเล็กน้อยนะครับผมเป็นหลังเต่านิดๆนะครับแต่จะไม่ทำสูงเหมือนทางจันทบุรีหรือทางทางใต้หรือทางอื่นที่ทำโคกสูงๆนะครับแต่ถ้าอีสานก็ช่างนะครับแต่ถ้าพื้นที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ บางทีมีน้ำท่วมน้ำขัง อันนั้นจำเป็นครับจำเป็นต้องพูนพูนโคกขึ้นเพราะว่าเราก็หลบน้ำป้องกันไม่ให้รากเน่านะครับผมถ้าเป็นพื้นที่ถ้าชุ่มน้ำต้องพูนโคลนขึ้นหรือทำโคกขึ้นนะครับผมแต่ถ้าอยู่บนเขาไม่จำเป็นก็ไม่ทำนะครับแต่ถ้าเป็นพื้นเรียบเราก็ดูตามองค์ประกอบว่าดูที่ทางของน้ำการเทของน้ำนะครับเวลาฝนตกชะล้างจำเป็นต้องทำไหมนะครับเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับผมก็คือการทำโคกนะครับสองนะครับปัจจัยหนึ่งนะครับคือน้ำน้ำเป็นปัจจัยสำคัญหลักของการทำทุเรียนนะครับผมปลูกทุเรียนอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นถ้าปลูกทุเรียนแล้วรอน้ำฝนอย่าปลูกครับตายทิ้งเสียฟรีๆครับผม อ่าถ้าถ้าพี่ๆนะครับถ้าปลูกอยู่หลังบ้านสองต้นสามต้นโอเคไม่ว่ากันแต่ถ้าทำแบบผมนะครับบางทีปลูกเป็นร้อยต้นนะครับการลงทุนต้นพันธุ์บางต้นก็ราคาสามร้อย สี่ร้อยหรือสองร้อยอย่างเงี้ยครับผมถ้าเราปลูกเยอะๆถ้าน้ำไม่พอการบริหารจัดการก็เสียหายฉะนั้นองค์ประกอบสำคัญนะครับก่อนจะลงมือปลูกต้องดูแหล่งน้ำนะครับว่าแหล่งน้ำเราเพียงพอไหมตอนอาจปลูกเริ่มต้นแหล่งน้ำอาจจะใช้ไม่มากนะครับก็คือลดให้ชุ่มนะครับผมก็มีให้ชุ่มแต่เมื่อถ้าต้นทุเรียนเนี่ยอายุประมาณสัก สี่ปีห้าปีอย่างผมนะการให้น้ำก็จะต้องให้เยอะขึ้นอีกพอสมควรนะครับฉะนั้นแหล่งน้ำมีความจำเป็นมากต้องดูว่าแหล่งน้ำเราเพียงพอหรือไม่นะครับผมในเรื่องเรื่องของน้ำนะครับผม ต่อไปไปอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากคือดินนะครับดินที่เราจะปลูกเราต้องดูคุณสมบัติของดินของเราที่จะปลูกนะครับพี่ดูว่าดินเราเป็นดินประเภทไหนดินทรายดินกรวดนะครับดินเหนียวแต่ถามว่าทุเรียนปลูกได้ไหมปลูกได้ปลูกได้เกือบทุกดินนะครับผมแต่การบริหารจัดการน้ำจะต่างกันการให้ปุ๋ยก็จะ แยกย่อยกันออกไปอีกนะครับผม ดินนะครับถ้าเป็นไปได้ก่อนจะปลูกต้องเอานำดินไปตรวจ ดูค่า พี เอช ของดินนะครับผมว่าดินเป็นกรดหรือเป็นด่างนะครับถ้าดินเป็นด่างนะครับผมก็หรือถ้าดินเป็นกรดนะครับการดูดซึมธาตุอาหารก็จะได้น้อยนะครับถ้าดินเป็นกรดแล้วก็แก้ไขง่ายหน่อยนะครับก็โดยโดยสามารถนำปูนขาวหรือโดโลไมต์นะครับผมซึ่งมีมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับมาเพื่อหว่านเพื่อปรับปรุงดินนะครับแล้วก็วัดค่า พี เอช นะครับสำหรับทุเรียนนะครับค่า พี เอช ที่ที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของทุเรียนคืออยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับผมเป็นค่าที่เขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับผมแต่ถ้าต่ำกว่านั้นเราก็ต้องใช้ปูนขาวหรือโดโลไมต์นะครับปรับสภาพดินนะครับผมถ้าปูนขาวก็จะได้เป็น ความเป็นด่างแต่ถ้าใช้โดโลไมต์ก็พี่ก็จะได้แคลเซียมด้วยที่มันอยู่กับโดโลไมต์ด้วยนะครับผมก็ได้สองตัวซึ่งสองอย่างนี้ราคาก็ไม่ไม่แพงมากสูสีกันนะครับราคากระสอบหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับโดยประมาณนี้ในการปรับสภาพดินนะครับผมดินมีความสำคัญฉะนั้นดูดินนะครับผมแล้วปรับค่าดินนะครับ <coughs> ก็ ไปที่ อีกปัจจัยครับคือเมื่อเราเตรียมดินดูน้ำดูความพร้อมแล้วต่อไปคือเรื่องกิ่งพันธุ์ครับผมกิ่งพันธุ์ที่จะเตรียมมาปลูกอย่างสมัยที่ผมปลูกอะครับตอนนั้นก็ยังอีสานอะทุเรียนยังไม่แพร่หลายการหาต้นกิ่งพันธุ์มาปลูกอะผมได้ต้นเล็กๆประมาณเนี้ยประมาณศอกอะผมซื้อมาเกือบ เกือบสองร้อยบาทนะครับซึ่งตอนนั้นแพงผมถือว่าแพงและต้นเล็กมากทำให้ผมมาปลูกอะเดี๋ยวจะอาจจะมีภาพเดี๋ยวผมจะไปหาภาพมาขึ้นมาให้ดูว่าตอนที่ผมมาปลูกอะ ทำให้เขาโอกาสรอดน้อย ผมต้องมามุงสแลนนะครับมามุงสแลนให้เพราะว่า ต้นเขายังทนต่อแดดไม่ได้นะครับมากางสแลนปกติกางสแลนด้านข้างตอนที่ตะวันตกนะครับเพราะว่าแดดช่วงบ่ายมันจะแรงผมตอนนั้นยังมาทำเป็นหลังคาให้เพราะว่าต้นเขาอ่อนแอมากแล้วก็ประสบการณ์ยังไม่มีนะครับผมฉะนั้นแต่ตอนนี้ ทุเรียนเริ่มแพร่หลายนะครับการหากิ่งพันธุ์ก็ได้ไม่ไม่ยากเท่าไหร่แล้วนะครับผมก็ถ้าเลือกนะครับผมเลือกกิ่งพันธุ์ที่โตพอเหมาะนะครับและอายุประมาณสัก อ่าไม่ใช่อายุครับผมก็สูงประมาณสักเอวนะครับผมแล้วก็ การเลือกนะครับกิ่งพันธุ์จะมีสองชนิดนะครับคือกิ่งกระโดงและกิ่งข้างเดี๋ยวเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาแยกให้ว่ากิ่งข้างคือยังไงกิ่งกระโดงคือยังไงนะครับเอาสั้นๆคือกิ่งกระโดงคือตั้งตรงแล้วก็มีกิ่งออก รอบๆนะครับผมโดยเสมอกันนะครับแต่ถ้ากิ่งข้างเขาก็จะตั้งขึ้นมาแล้วก็เอ็นไปมีใบออกสอง สองแค่สองฝั่งเขาเรียกว่ากิ่งข้างนะครับถ้าเลือกได้ตามประสบการณ์ที่ผมปลูกกิ่งที่เจริญเติบโตดีและเร็วที่สุดคือกิ่งกระโดงนะครับผมแล้วก็ถ้านำมาปลูกนะครับถ้าอย่างพื้นที่อีสานนะครับถ้าไม่อยากทำสแลนนะครับก็ตอนเราไปซื้อกิ่งพันธุ์มากิ่งพันธุ์เขาอยู่ในอยู่ในสแลนเขาเลี้ยงนะครับก็แดดจะยังไม่จัดแต่ถ้าเราลงหลุมปลูกนะครับก็มันจะโดนแดดจัดฉะนั้นหลังจากที่เราซื้อจากร้าน <coughs> ต้นพันธุ์มานะครับ น่าจะมาพักไว้ตากแดดไว้นะครับสัก อยู่ที่ที่โล่งนะครับไม่ใช่ว่าตากแดดอยู่ที่โล่งคือสามารถโดนแดดนะครับเลี้ยงไว้สักประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับให้เขาชินกับแดดค่อยลงหลุมปลูกนะครับผมถ้าไม่อยากทำสแลนบังแดดนะครับผมก็ถ้าลงหลุมปลูกสำหรับส่วนตัวผมนะครับผมชอบตอนมาลงผมไม่ชอบให้แตกใบปลีใบอ่อนมานะครับเพราะว่าถ้าใบอ่อนมาโดนแดดอ่ะ เขาจะสู้แดดไม่ค่อยได้ผมชอบเลือกต้นพันธุ์ที่ใบใบเขาจะเป็นใบเขียวๆนะครับก็คือใบแข็งอ่ะใบแข็งเขียวๆยังไม่มีแตกใบอ่อนนะครับเพื่อมาปลูกแล้วให้เขาติดมีการขยายรากแล้วก็แตกใบอ่อนขึ้นทีหลังต้นเขาจะได้ปรับตัวได้นะครับผมในเรื่องของกิ่งพันธุ์นะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้ นะครับส่วนวิธีปลูกนะครับเมื่อเราเตรียมหลุมปลูกแล้วนะครับวิธีปลูกก็ทุเรียนนะครับเป็นพืชที่รากหากินหน้าดินนะครับ ในการปลูกก็ค่อนข้างจะแยกย่อยไปละเอียดอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะมาทำคลิปในการปลูกให้ดูอีกอีก อี พี หนึ่งนะครับส่วนการปลูกแบบเล่าคร่าวๆก็คือเบื้องต้นเมื่อเรานำต้นพันธุ์ไปปลูกนะครับอย่าปลูกจน อ่ากลบจนมิดนะครับเพราะรากทุเรียนเขาอยู่หากินโดยหน้าดินนะครับผมก็ให้เหลือเหลืออ่าดินเก่าเขาพ้นจากปากหลุมขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอาเอาวัสดุต่างๆก็คุมๆไว้ก่อนนะครับตอนปลูกแรกๆนะครับผมแล้วก็ก่อนเราลงหลุมปลูกอย่าลืมนะครับเวลาเราแหกถุงดำนะครับถุงดำที่อ่ามากับเขาอะครับผมถุงที่เขาเพาะมานะครับดูตรงก้นด้วยถ้ามีรากที่ขดนะครับผมให้ตัดออกนะครับผมเขาจะเจริญเติบโตได้ดีดีกว่าปล่อยรากขดไว้ปล่อยรากขดไว้มีโอกาสเจริญเติบโตช้านะครับผม <coughs> สำหรับการปลูกนะครับผมแล้วก็น้ำการให้น้ำนะครับหลายๆคลิปหลายๆ อี พี หลายๆพี่หลายๆท่านบอกว่าถามชอบถามว่าให้น้ำกี่วันครั้งกี่ชั่วโมง เอาเป็นว่าเราดูจากสภาพแต่ละพื้นที่นะครับพี่ไปดูคลิปของทางจันทบุรีเขาก็จะบอกอย่างนึงเพราะฝนเขาตกบ่อยดูทางใต้ก็จะบอกอีกอย่างนึงว่าฝนยิ่งตกบ่อยกว่านะครับ ดูของเราว่าดินนะครับทุเรียนเป็นพืชที่ขาดน้ำไม่ได้ขอชุ่มน้ำนะครับมีความชุ่มมีความชื้นนะครับขออนุญาตไม่ใช่ความชุ่มความชื้นนะครับอ่าแห้งนานไม่ได้นะครับเราต้องดูว่าให้น้ำสักพักดูแล้วเขามีความชื้นแต่อย่าให้ขังนะครับผมก็คือดูดูดินเป็นหลักสัมผัสที่ตัวดินนะครับดินต้องมีความชุ่มชื้นนะครับผมสำหรับทุเรียนนะครับแล้วก็มาดูเรื่องปุ๋ยนะครับผมแนะนำถ้าพี่ปลูกใหม่ๆนะครับอ่าไม่แนะนำให้รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยด้วยอะไรต่างๆในปีแรกในครั้งแรกที่ปลูกนะครับเพราะว่า ทุเรียนนะครับปลูกใหม่ๆเขายังเล็กนะครับรากเขายังไม่สามารถทนต่อปุ๋ยได้นะครับแต่ทำให้เขาชะงักการเจริญเติบโตหรืออ่าทำให้เขาใบร่วงหรือแพ้ปุ๋ยเค็มปุ๋ยตายได้นะครับถ้าเป็นผมนะครับโดยส่วนตัวผมชอบปลูกก่อน ปลูกแล้วรอสักพักให้เขาแทงยอดอ่อนนะครับยอดอ่อนมองเห็นยอดอ่อนของเขานะครับออกมาเราก็เริ่มให้ปุ๋ยปุ๋ยก็ให้ให้ทีละน้อยนะครับไม่ต้องให้เยอะนะครับถ้าเป็นเคมีผมก็แนะนำให้เป็นสูตรเสมอก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเร่งตัวอื่นนะครับเอาให้น้อยๆนะครับหรือถ้าเป็นอินทรีย์เคมีได้ยิ่งดีนะครับผมส่วนธาตุรองธาตุเสริมนะครับแล้วให้เขาต้นเขาติดมานะครับให้เขาเจริญเติบโตได้สักพักเราค่อยมาว่ากันมาใส่กันมาดูการเจริญเติบโตของเขามาดูลักษณะ ใบของเขามาดูว่าเขาขาดธาตุอาหารอะไรในเมื่อที่เขาโตก่อนนะครับตอนนี้เอาใหม่ๆนี้ให้เขาติดก่อนนะครับมีการขยับใบก่อนนะครับดูแลไปตรงนี้ก่อนนะครับผมว่า <coughs> ส่วนปุ๋ยนะครับก็คือยังไม่ต้องหนักมากนะครับผม ถ้าเป็นอินทรีย์ได้ก็เป็นอินทรีย์นะครับผม ก็มีเคมีบ้างนะครับส่วนเมื่อเขาโตมาแล้วเราค่อยมาดูกันเรื่องปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับสรุปเอาให้รอดก่อนนะครับแล้วก็มาปลูกใหม่ๆอีกปัญหาหนึ่งที่เจอก็คือเรื่องของแมลงนะครับแมลงนี้ถ้าในพื้นที่ไหนนะครับ การโจมตีของแมลงจะไม่เหมือนกันอย่างทางใต้ก็โดนอีกตัวหนึ่งนะครับอย่างจันทบุรีตราดเงี้ยผมก็ดูว่าเห็นก็โดนแมงมารีนะครับเข้าทำลายนะครับไอตัวดวดเหลืองๆนะครับตัวเหลืองๆมีหนวด แต่อีสานเรานะครับเป็นแมงจี้นูนนะครับไอตัวที่อ่าเราเอามาทอดกินมาคั่วกินในโซนอีสานอีสานกินกันนะครับอย่างสวนผมเนี่ยเข้าทำลายบางทีอ่ะเก็บได้เป็นอ่าอ่ากระป๋องกระป๋องใหญ่ๆเลยนะครับผมก็แมงจีนูนนี้มีความสำคัญนะครับเขาชอบกินยอดอ่อนเวลายอดอ่อนออกมานะครับแตกมาเขาจะไปกัดกินนะครับผมแล้วก็ทำให้ยอดเสียหายนะครับผมก็ต้องดูว่ากำจัดถ้าต้นเล็กๆนะครับยังไม่เยอะ ต้นยังไม่โตเดินเก็บได้ก็เดินเก็บนะครับแต่ถ้าต้นโตอย่างของผมแล้วนะครับเดินเก็บไม่ไหวเกือบร้อยต้นผมก็บางครั้งก็ต้องใช้สารเคมีในการช่วยด้วยนะครับผมถ้าทำในเชิงของอ่ะปลูกหลังบ้านสองต้นสามต้นมันก็ มันก็สามารถเก็บได้ในส่วนของแมลงนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเราทำหลายๆต้นอย่างเป็นร้อยต้นอย่างของผมเนี่ยบางทีก็ต้องมีสารเคมีเข้ามาช่วยบ้างนะครับผมถามว่าทำอินทรีย์อยากทำไหมอยากทำครับแต่บางครั้งด้วย หลายๆอย่างองค์ประกอบกันนะครับมันก็ต้องได้มีเคมีมาร่วมด้วยนะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับในการปลูกนะครับปลูกทุเรียนนะครับเบื้องต้นนะทุเรียนเล็กนะครับอยากให้ปลูกให้เจริญเติบโตแล้วก็ทำแบบอ่าแบบประสบการณ์ที่ผมเล่าให้พี่พี่ฟังนะครับผมว่าเอาไปปรับใช้กับพื้นที่ของพี่ดูนะครับผมและเมื่อทุเรียนเราโตแล้วนะครับสักอายุสองปีแล้วสามปีแล้วนะครับหรือถ้าพร้อมใกล้จะให้เริ่มจะให้ดอกอย่างของผมเราก็จะมาดูกันเรื่องของอ่าปุ๋ยนะครับการปรับสูตรปุ๋ยเพื่อเตรียมตัวเอาดอกเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับผมก็จะทำคลิปใน อี พี ต่อๆไปให้พี่ๆดูอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมส่วนในทุเรียนเล็กนะครับเบื้องต้นก็ปลูกให้รอดนะครับสำหรับพี่ๆที่ปลูกสองต้นสามต้นหลังบ้านผมไม่ห่วงแต่พี่ๆที่โค่นต้นไม้ต้นยางพาราในสวนปลูกสักร้อยต้นห้าสิบต้นอย่างเงี้ยซึ่งการลงทุนก็ก็ค่อนข้างสูงพอสมควรในเรื่องต้นพันธุ์และการปรับเตรียมพื้นที่ผมก็อยากให้ พี่ๆครับผมศึกษาข้อมูลหลายๆอย่างดูหลายๆที่นะครับองค์ประกอบมาดูมารวมกันแล้วมาวิเคราะห์ดูนะครับว่า เราจะทำยังไงนะครับผมให้ทุเรียนเราโตเราเติบโตมาแล้วก็เมื่อมาถึงอายุสามปีแล้วอ่ะเรารอดแล้วเราก็มาดูกันอีกครั้งว่าการเตรียมต้นเพื่อจะให้ผลผลิตต้องทำยังไงต่อนะครับผมใน อี พี นี้ก็พูดยาวหน่อยนะครับได้หลังจากที่หยุดพักการทำคลิปไปนานพอสมควรนะครับกลับมาเจอพี่ๆใน อี พี นี้ก็หวังว่าพี่ๆจะได้ประโยชน์กับคลิปวิดีโอของผมใน อี พี นี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับกด ไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ